สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมพัดก็จะ มาถ่าย ทำการ ลงเสาดินนะครับ เป็นแท่ง ทองแดงนะครับ ความยาว สองจุดสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ขุดหลุมลึก หนึ่งฟุตนะครับ สามสิบ เซนนะครับ เพื่อฝังลงดินนะครับ แล้วก็ร้อยร้อยท่อนะครับ อันนี้เป็นการร้อยท่อนะครับ ก็จะเจาะปูนนะครับ เจาะปูนลงอีกประมาณสองเซนนะครับ เพื่อฝังท่อนะครับ ก็เป็นการร้อยท่อนะครับ สายดินก็ขนาด สิบ สิบ มิลนะครับ ซึ่งไม่มีสายสีเขียวผมก็ใช้สายสีดำแทนนะครับ ก็หนึ่งคูณสิบนะครับ สิบมิลนะครับ หน้าทองแดงนะครับ ก็สิบมิลนะครับ ก็ ต่อก็เหลืออยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ก็แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ก็น่าจะเหลือประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เพื่อเข้าตู้คอน sumer นะครับ ก็ต้องเจาะเจาะฝ้านะครับ เจาะฝ้า เพื่อเข้าตู้คอน sumer นะครับ ด้านนอกก็จะมีปลั๊กไฟหลอดไฟนะครับ อันนี้ มีปลั๊กไฟแล้วก็หลอดไฟนะครับ ก็บล็อกแยกใช้บล็อกแยกนะครับ กันน้ำด้วยนะครับ ก็ด้านนอกก็ต้องระวังน้ำเข้าด้วยนะครับ ก็ต้องติดซิลิโคน ไว้อย่างหนาแน่นนะครับ เพื่อกันน้ำนะครับ เวลาฝนตกก็จะกันน้ำได้ด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีหลอดไฟ หน้าร้านอยู่สองหลอดนะครับ ซึ่งก็จะมีปลั๊กและก็สวิตช์นะครับ สวิตช์ก็ควบคุมหลอดสองหลอดนะครับ หน้าร้านนะครับ ก็จะมีบล็อกแยกนะครับ อีกหลอดหนึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ติดหลอดนะครับ อันนี้เป็นหลอดหน้าร้านนะครับ ส่วนด้านในก็ เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านในนะครับ ก็เหลือตู้เข้าตู้คอน sumer นะครับ ตู้คอน sumer ก็ห้าสิบแอมป์นะครับ ก็จะมาต่อเข้าตู้คอน sumer นะครับ ก็แยกระบบหลอดไฟแล้วก็ปลั๊กไฟต่างหากนะครับ ซึ่งสายก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเมนรวมนะครับ ก็รวมมาที่กล่องแยกนะครับ ก็เป็นร้านติดตั้งมุ้งลวดนะครับ บางปลาซอยสิบสองนะครับ เทพรักษ์นะครับ ก็ท่านไหนสนใจติดมุ้งลวดก็ แวะเวียนมาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องมุ้งลวดนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นร้านติดแอร์นะครับ ร้านมุ้งลวดติดแอร์นะครับ ซึ่งท่อก็ลอย สายแอร์ก็ลอยมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งสายแอร์ก็จะใช้เบอร์สี่นะครับ เพื่อการเปิดแอร์ได้ทั้งวัน เลยนะครับ ก็สามารถเปิดได้ทั้งวันนะครับ ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่นะครับ ท่านใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ บางปลาซอยสิบสองประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ซึ่งใต้คู่ตู้คอน sumer ก็จะมีสวิตช์ สามตัวนะครับ แล้วก็ปลั๊ก สองชุดนะครับ ควบคุมสวิตช์สามตัวสามแถวนะครับ สามแถวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็จะมีสวิตช์ สามตัวนะครับ แล้วก็มีปลั๊กให้ใช้งาน เบ็ดเตล็ดได้ด้วยนะครับ ซึ่งทางห้องน้ำก็ ทำใหม่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็ยังไม่เรียบร้อยในวันนี้ก็ร้อยท่อเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำนะครับ ก็ติดเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำนะครับ ยังไงก็ขอบคุณท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ มีสิ่งดีๆทางระบบไฟฟ้าทางระบบเสียง หรือระบบต่างๆ แล้วก็จะมานำเสนอในช่องนะครับ ซึ่งก็จะลากเมนจากเสาไฟฟ้านะครับเข้านะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทาสีนะครับ ถ้าทาสีก็น่าจะเก็บงานได้สวยขึ้นนะครับ ก็จะสายเมนมาเข้าตู้คอน sumer นะครับ ด้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสายนอกนอกร้านนะครับ ใช้นอกร้านนะครับ ก็จะมีหลอดไฟหนึ่งหลอดนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็มีปลั๊กหนึ่งตัวนะครับ ก็ยังเก็บงานยังไม่เสร็จนะครับ ก็พักเหนื่อยก็มาถ่าย ให้ท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO PRO AUDIO ได้ความรู้ไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ซึ่งปลั๊กไฟในร้านก็จะมี สี่จุดนะครับ รวมเป็น สี่ จุดนะครับ ก็จะมีเสากลางนะครับ ด้านข้าง สอง จุดนะครับ แล้วก็ใต้ตู้คอน sumer นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็เป็น สี่ จุดนะครับ ก็ถือว่าใช้ ใช้ปลั๊กเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นร้านเพื่อนกันเองนะครับ เพื่อนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ก็มาเปิดร้านใหม่ ก็บอกให้มาทำไฟ ให้ที่ร้านใหม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับที่ใช้บริการนะครับ ขอบคุณช่างพงนะครับที่ใช้บริการ ในการติดตั้งไฟฟ้านะครับ ช่างบ้านนอกมาติดไฟในเมืองนะครับ ยังไงกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ มีสิ่งดีๆก็เราก็จะมานำเสนอในช่องนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไฟภายนอกก็เรียบร้อยนะครับไฟภายในก็เรียบร้อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ไฟภายในก็เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือภายนอกนะครับ ก็รู้สึกสีสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็สว่างกำลังดีนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณแม่ๆนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆ ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ